สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับ วันนี้มารีวิวในส่วนของ Alphard นะครับ รุ่น A30 นะครับ อันนี้เป็นตัว SC ตัวท็อปนะครับ มาใส่กล้องรอบคัน แล้วก็เปลี่ยนจอหน้าเป็นจอ 10 นิ้วฮะ ของเดิมจะเป็นจอญี่ปุ่นฮะ ซึ่งทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับ เปลี่ยนมาเป็นจอ Android 10 นิ้วนะฮะ แรม 4 ROM 64 นะฮะ CPU ของอเมริกานะฮะ Snapdragon นะฮะ มาดู 360 ครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เราสามารถเลือกเป็น 3D ได้นะฮะ เราก็เลือกมุมมองกล้องได้ต่างๆเลยนี่ เป็นรูปหน้า Alphard ด้วยนะครับ สวยมาก นี่นะครับ ผมซูมเข้าซูมออกได้นะครับ รถคันนี้เป็นรถคันใหญ่มากนะครับ ซึ่งเวลาเราจอดซึ่งยากมากครับ ตอนนี้เราสามารถมีกล้องเป็นตาวิเศษช่วยมองนะครับให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นแน่นอนฮะการชนนะครับ ระบบ 360 นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Android นะฮะ ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน10 นะ ซึ่งเร็วมากนะครับ สังเกตดูนะฮะ ลื่นมากเลยนี่ฮะ แล้วก็เราลงแอปให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ เราสามารถใช้ในส่วนของ control พวงมาลัยได้นะ control พวงมาลัยเดิมสามารถใช้งานได้เพิ่มเสียงลดเสียงทุกอย่างนะเราจัดให้พร้อมเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องการดูเป็นทีวีออนไลน์นะฮะเราก็สามารถลงแอปตัวนี้แล้วก็สามารถดูเป็นทีวีออนไลน์ได้นะ ตัวนี้เป็นกรอบตรงรุ่นขนาด 10 นิ้วนะฮะซึ่งตรงรุ่นสวยงามมากเลยนะครับนี่พลาสติกอย่างดีนะครับ ตัวนี้ เราเข้าที่ทดลองฟรีนะครับ แล้วก็เราสามารถดูช่องต่างๆ จะมีช่องให้เลือกเป็นฟรีทีวีมากมายฮะเนชั่นเราสามารถดูได้เลย นี่นะฮะ
คิดว่าการเพิ่มสภาพคล่อง
นี่นะฮะ
นะครับโดย Federal Reserve นะครับจะช่วยเรื่องนี้นะครับ ผมว่าเรื่องของ Bitcoin Cycle
ช่อง 3เป็น HD เลยนะครับ ภาพเป็น HD นะครับใช้งานง่ายมาก แล้วก็จะมีแอปอื่นๆอีกนะครับ ที่ลงไว้ให้ ตัวนี้ Z-Link นะฮะสามารถใช้ Apple CarPlay ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ YouTube นะครับเนี่ย Netflix ผมก็ลงไว้ให้นะครับ แล้วก็เป็น Sygic นะครับเป็นโปรแกรมนำทางแบบออฟไลน์ ลูกค้าไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตก็สามารถทำงานได้ Play Store นะฮะลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะฮะแค่ register เข้าไปก็โหลดแอปเพิ่มเติมได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี AIS Play นะครับ สามารถใช้งานได้แล้วก็วิทยุสามารถใช้งานได้นะครับ เลือกคลื่นตรงนี้ได้เลยนี่เราอยู่ภายในห้องนะครับ ซึ่งจะไม่มีสัญญาณนะครับ เราก็สามารถใช้ Spotify เพื่อฟังเพลงนะ Google Map นี้พลาดไม่ได้เลยนะครับสั่งงานด้วยเสียงนะครับ สยามพารากอนนี่ครับเขาจะประมวลผลค่อนข้างไวมากเลยฮะตัวนี้นี่นะครับ ก็พาเราเดินทางไปที่สยามพารากอนได้เลย เดี๋ยวมาลองถอยให้ดูกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะลองถอยให้ดูนะครับว่าการใช้งานจริงเป็นไงนะรถคันใหญ่นะฮะนี่ เดี๋ยวลองถอยแล้วฮะนี่เป็นภาพ calibrate นะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคเดี๋ยวเลื่อนไปข้างหน้าได้ครับ นี่ครับเป็นเกียร์นะฮะแล้วก็เลื่อนไปด้านหน้ามันก็แปลงเป็นกล้องหน้าให้เรานะฮะถ้าเกิดเราดูแล้วกด360ตรงนี้ นะครับเราก็จะเห็นว่าตัวนี้มันจะใกล้ชนไหมนะฮะซึ่งสามารถช่วยดูได้เลย สะดวกมากครับถ้าใครใช้ตัว Alphard นะฮะสามารถไปติดจอตรงรุ่นนี้ได้เลยครับสามารถติดต่อไว้ที่ Line นะครับ @carcamkorea หรือที่เบอร์ 0924465664 วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ อันนี้เราได้ลิงก์หน้าส่วนของจอเพดานนะครับ ซึ่งทำให้คนนั่งหลังฮะสามารถดูจอเพดานลิงก์กับจอหน้าได้เลย นะฮะ นะครับจะเหมือนกันฮะซึ่งสั่งงานจากข้างหน้ามาได้เลยนะครับผม